เป็นการแสดงจากมหาวิทยาลัยเซาธ์อีสท์บางกอกนะครับในชื่อชุดการแสดงเสน่ห์ไทย ซึ่งเป็นการแสดงถึงประเพณีและศิลปวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ และเป็นความภาคภูมิใจของความเป็นไทยนะครับ เป็น Soft Power ที่มีเสน่ห์และก็เป็นแรงดึงดูดชาวต่างชาติ ที่ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยอยากเข้ามาสัมผัสกับศิลปวัฒนธรรมของไทยนะครับ มหาวิทยาลัยเซาธ์อีสท์บางกอกนะครับได้นำการแสดงชุดเสน่ห์ไทย โดยหยิบยกความงามของประเพณีและศิลปวัฒนธรรมนะครับที่สะท้อนถึงเสน่ห์ของความเป็นไทย โดยนำมาผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมสากลในรูปแบบของการแสดงร่วมสมัยทำให้มีความสนุกสนาน แล้วก็มีความลงตัวในการรับชมมากขึ้นครับ
ผู้สร้างสรรค์ชุดการแสดง ผู้ควบคุมการแสดงและผู้ฝึกซ้อมการแสดงนะคะ รวมกันเลยนะคะ คืออาจารย์ภูวกรอนันตรักษ์ค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนานักศึกษาและศิลปวัฒนธรรม และอาจารย์สุภัตราสุดชารีนะคะ อาจารย์ประจำกลุ่มงานพัฒนานักศึกษาและศิลปวัฒนธรรมค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ รับชม รับฟังและอิ่มเอมไปกับชุดการแสดงเสน่ห์ไทยจากมหาวิทยาลัยเซาธ์อีสท์บางกอกค่ะ เชิญรับชมค่ะ
มาเรามาฟ้อนไปด้วยกันทั้งที่มีน้ำตา มาเรามาเสริงไปด้วยกันทั้งที่เจ็บช้ำมา ถ้าเขาไม่รักไม่เป็นไรใครจะลืมสัญญาโอ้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  แม้มันจะหนาวไม่เป็นไรยังมีคนข้างเราแม้มันจะร้อนสักเท่าไรทำจิตใจเบาเบาสบายสบายตามสบายไม่ต้องไปซึมเศร้าโอ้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  มาเรามาฟ้อนฟ้อนกันให้มันลืมความเหงามาเรามาเสริมเสริมกันให้กับวันแสนเศร้าปลดปล่อยความทุกข์ที่มีอยู่ในหัวใจปล่อยมันไป แล้วมาฟ้อนกัน ถ้าเขาไม่รักไม่รักไม่รักก็ไปถ้าเขาไม่สนไม่สนให้ทำยังไงถ้าเขาไม่แคร์ไม่แคร์เราจะแคร์ทำไม โอ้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  มาเรามาฟ้อนฟ้อนกันให้มันลืมความเหงามาเรามาเส มซนกันให้กับวันแสนเศร้าปล่อยความทุกข์ที่มีอยู่ในหัวใจปล่อยมันไป แล้วออกมาฟ้อนกัน วัน มาตาขวัญใจ วันเอ่ย วันเอ๋ยวันมาวันตาขวัญใจ วัน มาเรามาฟ้อนฟ้อนกันให้มันลืมความเหงามาเรามาซ้อมซ้อมกันให้กับวันแสนเศร้าปลดปล่อยความทุกข์ที่มีอยู่ในหัวใจปล่อยมันไป แล้วออกมาฟ้อนกัน แล้วออกมาฟ้อนกัน